สวัสดี เอฟ ซี ฝั่งไทยและฝั่งลาวและต่างประเทศนะคะ มื้อนี้แม่น้องณดามาตามน้าอมรพี่น้องน้าอมรงวดที่แล้วถูกห้าศูนย์ ตรงตรงๆพี่น้องถูกห้าศูนย์ลอตเตอรี่ตั้งหลายใบพี่น้องแล้วก็มา ถึก เอกชนอีกสองร้อยพี่น้องงวดนี้ฝันแล้วพี่น้องฝันเห็นงูพี่น้องก็เลยตีออกมาเป็นเลขสามตัวพี่น้อง เอาก็ไปรับส้มรับฟังเลยค่ะว่าผลได้ตัวใดไปเลยค่ะ
ใส่น้ำ
อืมจักรจันทร์ไหม
ปล่อยไปแจกเลยที่ปูก็มีแล้วค่ะ
ก็เป็นจังซี่
ถุงละร้อยห้าสิบ
อืมจักรจันทร์ไหม
ถุงละร้อยห้าสิบแม่เขาบ่บินหนี
ถูกคนขนาดเลยอ่ะ
เพิ่นเอาน้ำ
มีน้ำถุง
พระเจ้าเลี้ยงบ่
ใส่
ละร้อยต้นต้นน้ำ
คือไปตบมากกับคือคักคือแม่จ้ะ
บ่ได้เลี้ยงมันบ่แม่นี่
บ่
ป้า
มันไปตบอยู่ในป่า
ป้าป้าพี่น้องเอ้ย
บัดนี้ซื้อไปจั่งใดทอดบ่
เอาไปก้อยดิบ
อ่า
อืมก้อย
เนาะตามเดียวม่วงจังแม่ อืม ตั้ง
ตอนวันไม่เป็นเนาะ
สำหรับหนูมีแต่ครัวอย่างเดียวแล้ว
ทอด ผู้ใดสนใจจักจั่นมาซื้อนำแม่สายเด้อค่ะแม่สาย เอามื้อนี้เปลี่ยนอาชีพ
หนังหมดหมู่บ้านพอดี
บ่ได้ขายหนังต้มขายจักจั่นกับ
อืม
อืม
ปลาจ่อมกับกุ้งจ้อ
พี่เล็กก็มี
ไข่มดแดงนะคะปูนาปูคนนะคะเด้อ
มื้ออื่นจะสิมี
อันเมามานี่เต็มถุงนี่จักบาท
เป็นถุงนี่ ห้าร้อย
ไข่มดแดงพี่น้อง
สวยจั่งใดเพิ่นคือเอาได้คักได้แหน่
ไข่มดแดงนี่ปูมันดีๆเด้อแม่เด้อปูนาปูคนค่
ถุง
เนาะ
ะ
ร้อย
ยามนี้เขามีเขาจักรจันทร์
ร้อยเดียว
ร้อยหนึ่งพอซื้อได้พี่น้องบ่คาบ่แพงเลย
ป้าเกือบพวกมาคืนได้ขึ้น
นี่สองร้อย
เอา
อืม
ร้อยหนึ่ง
ไข่มดแดงปูนาปูคนนะคะ
ภาษาจักตัว เอาไปแทนให้พวก
ในซ้ายคนขายตะกแตน
เอายังไม่ขึ้นเพิ่น
แทนให้ เอาไปแทนให้
แม่แม่เอาไป ครัว
บอนึกว่าจะเอามาหมดเลยนะแล้วตกใจ
บ่เห็นแม่สายโดนแล้วแม่สายไปขายของอยู่ทับเทิบยาคู
ของยายสายเที่ยวยายสายสิอ๋อมาเพียเที่ยวมาอย่างดีมื้อนี้
สอนเนาะเออ
วันนี้มีเลขตัวใดแม่ฝันบ่
อืมไม่ได้กัน
บ่ได้ฝัน บ่ได้ฝัน
ไอ้มดแดงอยู่ทางที่นะ
อืม
แล้วก็บ่ฝันงวดนี้บ่ฝันมีแต่เลขมีแต่จักจั่น
เอาคนถาม ถามหาเรากับพวกกินดอกเข้ม
ไปพี่น้อง
มามากินมากินเน่าน่ะ
ที่รับเจ้ามันมันเข่าไปแล้วมั้งหัน
มากระแทกปากสิ
มันเข่าไป
เข้า
อืมบ่เข้า
เอาเงินลอยน่ะ
ใช่เบิ่งจักจั่นเดี๋ยวเดี๋ยวสิไปถามเลขแม่
เอาแม่คนยกเอา
หน้ามอนเนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ร้อยเดียวแม่
บ่เห็นเพิ่นที่จักจั่นบินๆแล้วพากันแล่นเนาะ
แม่นค่ะ
จ้ะ
อะไรเจ้าคอยบอกแล้วย่ำมาแรกเขาไปฟันสองมือต่อกันเลย
มีด
ใส่ขาเออใส่ขาเป๊
วัน ขาของ ลูก
ห้า
เจ้าเนี่ยเนาะ ทะเบียนรถคอยศูนย์หก
ใส่ขาเป๊นี่แหละ ป้าศูนย์หกห้าศูนย์เจ้าได้เต็มเกิดเลยก็นี่
ก็ได้สามใบลอตเตอรี่
อืมถือลอตเตอรี่ทั้งถือเอกชนทั้งถือ
ไข่มดแดงก็มีนะคะไข่จงหมดแล้วเดี๋ยวนี้
แม่นจ้ะ ข่อยว่าเอ้า
อ๋อ
เอ้าเลขอยู่ทะเบียนรถก็มีทั้งอันศูนย์หกมีทั้งห้า
เอาไปกิน
อาเจ้าเป็นแก้วเลยจ้าเด้อจำเป็นแซ่บๆเด้
ศูนย์ตัวเดียวกันก็เลยซื้อทั้งหกศูนย์ห้าศูนย์ก็เลย
อ
คือมันหกศูนย์หาศูนย์รถเจ้าจะมาขับมาคุณต้องขึ้นจริงไปเหรอ
แม่มื้อนี้คือโชคดีแท้ได้ไข่มดแดงต้ม
มันงวดนี้ฝัน
ข่อยฝันว่างูโตนพุ่มใส่ข่อย
จักจันไปปล่อยแม่เด้อจักจัน
งู
แม่งูเขียวปล่อยไปหาหน่อไม้
เริ่มจะมีแล้ว
งูมันโตนลงมาแต่กอไผ่
เริ่มจะมีหลาย
แกงเขาก็
โตนลงมาเป็นงูเขียว
แล้ว แม่
บัดงูเขียวไปแล่นใส่อันเด็กน้อยแล่นใส่เด็กน้อยแล้วไปแล่นใส่
มาดูดูเลยเด้อเริ่มจะมีหลายแล้ว มันเริ่มออกแล้ว
ร้อยเดียวคือกัน
แม่ใหญ่อันนี้ ในความฝัน
อันนี้มันมีไข่น้อย
ก็สิแปลเป็น
แล้วก็ล่างพา ไปแกงไปเฮ็ดผักหวานก็ได้
จักแล้วคันข่อยว่าข่อยก็ว่างูมันก็เจ็ดผู้หญิงก็สี่แหมเออสิบ่เจ็ดสี่บ่มันเจ้าสิวางได
ไม่หอดเยอะขายคุณพระผมไปแล้วนะ
ข่อยตีอัน
มา ตี
เจ็ดหนึ่งสี่
ต้องลุกให้เราแน
งูเจ็ด
่ เออบ่เว้น
เด็กน้อยหนึ่งเล่นไปหาแม่ใหญ่อันนั้น
เออ
แม่ยิ่งก็เลยตีสามตัวเจ็ดหนึ่งสี่
ข่อยบ่ได้เอา
งูมันโตน
แม่นบ่ายสามครึ่งแล้วบ่
ข่อยไปหาหน่อไม้งูมันโตนมาแต่กอไผ่
ข่อยว่าเอาเหล้าก็บ่เอาเด้เรา
บัดนี้มันก็แล่นเข้าไปใส่เด็กน้อยก่อน
สองครึ่ง
อืมเราซื้อ
สองครึ่ง
บัดนี้มันก็แล่นไปหาแม่ใหญ่อันเตี้ยนี่อีก
ไปเป็นเรามา
เราไปไกลเลย
เจะเลยตีงูเป็นเจ็ดเด็กน้อยเป็นหนึ่ง
ไม่รู้ก็เลยยางมาอีตียุงอะไร
เออแม่ใหญ่นี่
แม่
เลย
เป็นสี่
เตี้ยเป็นสี่สี่เจ็ดหนึ่งสี่
แม่ แล้วก็ข่อยว่าเราเราเฒ่าแล้วปกติเป็นเก้านะ
เจ็ดหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งเก้า
เราใครอ้วนมาเด้อ
บัดนี้เจ้าซื้อไว้ไป
ข่อยได้แต่หนึ่งสี่
ใครกับตัวนึงของ เจ้าของมัน
ซื้อแล้วฟันดีบ่
แล้วใครส่งไปของของ
ถ้าจะซื้ออยู่นี่
อ๋อจะซื้อมื้อนี้เลยบ่
ใครกับตัวนี้ใครไป
แม่น
ทันฝัน
ของ
คือบ่อย่าเป่าไป
มาจะทับไหนก็ไป
เจ้าของเราเว้า
อัน
เสียงดังอยู่
ก็เลยว่าอันได้ซื้อหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
เราบ่ได้บ่ได้
หนึ่งเจ็ดนั่น ทำให้เลขสามตัวเจ้าสิซื้อหนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่
ข่อยก็รู้แต่ว่าเจ้าขายให้แม่นะ
กับอีหยังอีก
มีหนังสือร้อยเงิน
เก้า
หนึ่งเจ็ดหนึ่งสี่หนึ่งเก้าสามคู่นี่โตในนักก็มู่บัด
มักอันหนึ่งสี่
หนึ่งสี่ หนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งสี่ตัวเน้นๆก็คือหนึ่งสี่แล้วสิเขียนใส่กระดาษให้เด้อพี่น้อง
แหมเขาจะมาฆ่านี่บอก บ่มีใครร่วง อืม
เหมือนน้ำตาจากล่างแล้วมื้อนี้
มื้อนี้หมดหลายอยู่จ้ะ
เขามีใครอ้วนเขาคาดไปเลย
อันมีลูกค้ามาเหมาเอา
เออ
ในล่างกับล่าง
ก็เลย
เหลือแต่ถาด
น้ำตาจนได้เก็บไปแล้วเจอเมาอีกต่างหาก
แม่นจ้ะ มาเอาห้าสิบโล
อย่างคือมาดวงดีแท้
เอาเลย คนกินส้มตำมาไหมจ๊ะ
ขายของ
เอาค่ะสี่สิบบาท
ก็ขายดี
ผมมองก็เป็นบ่แซ่บ
อืม
เลขก็ถือ
เนาะเป็นเว้าๆเป็น
ขายของก็เจอเหมาอีก
นี่กินนี่คืออันนี้จะเข้มเกลือก็เข้ม
เจอเมาจะเบิดถาด
อืมเหมาจนเบิดถาดแล้ว
ผู้ใด
เดียวก็ยัง
เนาะแม่นจ้ะ
งวดนั้นไหม
ชุดหาใบ
งวดหกหกเก้าอัน แปดสี่สามนั่นไหม
นามอนเด้อพี่น้องผลฟันเห็นงูพี่น้องฟันเห็นงูกระโดดใส่พี่น้อง
ได้จักใบ
ผลตีออกมาเป็นเลขเจ็ดหนึ่งสี่ตัดออกมาหนึ่งสี่หนึ่งเจ็ด หนึ่งเก้าเด้อพี่น้องเด้อ เลขนามอน
งวดนี้เพิ่นซื้อ
แคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้องไปเปรียบเทียบหลายๆอาจารย์หลายๆสำนักพี่น้อง
อยู่บน เจ็ดหนึ่ง
งวดที่แล้วหน้ามอนได้ลอตเตอรี่สี่ห้าใบ
ว่า ขึ้นรางวัลอยู่
ถูก
ไข่มดแดงจ้า
เอาได้ไปขึ้นเงินอยู่
ถูกเอกชนอีกสอง
คือ
ใจเย็นค่ะ
ร้อยพี่น้องพุ่นนะ
มันหายไปเลขงวดไม่กันสิออกเลขของเก่าคันไปขึ้นเงินอยู่พี่น้อง
เอ้ยลม
อันนี้หาหาศูนย์ถ้าเราไปขึ้นรางวัล
ลมดีขนาดเลย
ถึงนี่รีบอก
ไม่ใช่ไหมไม่ใช่ไหมขึ้นมาไป
เจ้าได้เงินเดือนไป
หลักฐานยังมีอยู่ถูกห้าศูนย์สามใบห้า
เจ้าเฮ็ดอัน YouTube เจ้าได้เงิน เดือนละจักพัน
แล้วแต่คนเบิ่ง
ห้าศูนย์สาม
เบิ่งน้อยกับเบิ่งน้อยเดือนนี้บ่ได้ออกซ้ำ
รางวัลอยู่
ไปย่ำใดกับไปเดี๋ยวบ้าน
เดือนนี้เงินบ่ออก
มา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 
มาก่อนไปขึ้นจักเทื่อ
ไปเนี่ย
เดือนนี้เงินเดือนไม่ออกค่ะ
ดีใจนะ
ได้อัน ห้าพัน
ได้อยู่ดอก
คนอยากได้อยู่ใน
<laughs> พอได้ซื้อน้ำปูน้ำปลา
ไปบ่ได้กับปิดก่อนเด้อบ่ได้
ร้านทองมันมัน
ไป
อยู่ในเธอ
แม่อันแม่
ไข่มดแดงนะคะปูหน้าปูก้นก็มีนะคะเด้อซื้อมา
แม่มนทิยาได้หลายเนาะ สองหมื่นเนาะ
สิบ่รักมันบ่
แต่กับพวกว่าถ้าบ่มีเงิน
จ้ะ
นี่คือ
มาเนาะ
ของ
ประเทศมาโดนอะไรมาจ้ะ
พอแล้วมีซื้อๆพอแล้วอย่าขายอย่าขายไปซื้อ
แต่พวกค่อยบ่มี
โอ้ ใช่แล้วได้เลย
อุ้ยลมแห้งพี่น้องเอ้ย
เมื่อได้ออกจะฝันตัวไม่อีก
แม่ มันแม่เลยว่าเอาเก็บไว้ให้มันครบสิบใบจังไปคืนเดียว
อย่ามัน
มันมันบ่เน่าดอกมันบ่เน่าเก็บไว้รถจ้ะ
ว่าเขียนซื้อไว้นั่นแหละ เขียนซื้อของ อยู่ได้หอดสองปีผมก็ไปถึง
อันอันนั้นก็บ้านเฮียนเดียวกัน เอาข่อยหูแต่บ่ข่อยบ่ฮู้
ดูให้ขอบคุณขอบคุณ
ประสาทก็ได้มาปูอีกเนี่ยสาดอีเล็กเก๋
ก็ได้ขายไปเรื่อยๆ
เยี่ยวออกมา
อย่ามันก็เสียแล้วแล้ว
บ่ได้ขายเลี้ยงลูก
อ้อยอย่ามัน
หญ้าอ้อยก็ขั้นละคืนอยู่นะจ๊ะ แม่ เสียรอบนึงแล้วหญ้าอ้อย
อ้อยตัดแล้วแล้ว
ตัดแล้วแล้ว
อ้อยก็ตัดของก็ขาย
มันก็ตัดเรียบร้อย
เลขก็ถือเอาไว้ใช้เหมือน อย่าบอกได้ว่าไปใส่หนีทกส
ใส่หนีทกส
อาทิตย์ธกส
มาแล้ว นี่หนีคือกันนี่ตัวนี้
เราถูกหลายที่ค่ะ